มาจริงจ่ายจริงตามนัดเลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้นสำหรับพี่น้องประชาชนใน สาม กลุ่มเปราะบางค่ะ ซึ่งในส่วนของการรับเงินนะคะ สูงสุดเป็นเงินสดโอนตรงเข้าบัญชีอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทเลย ใครบ้างจะได้รับสิทธิ์วันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตแล้วก็เกาะติดในการจ่ายเงินในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนใน สาม กลุ่มนี้ นอกจากนี้นะคะ อัปเดตตารางการจ่ายเงินครึ่งหลังของเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปพร้อมๆกันค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะ ประกาศอย่างเป็นทางการค่ะสำหรับการเลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้น พี่น้องประชาชนใน สาม กลุ่มเปราะบางนะคะ จะได้รับเงินในเดือนสิงหาคมนี้ตรงกับวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เรามาดูกลุ่มแรกนะคะ ก็คือการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะ หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาท ตามเกณฑ์อายุเลยนะคะ แบบขั้นบันไดค่ะ อายุ หกสิบ ปีถึง หกสิบเก้า ปี จะได้รับอยู่ที่ หกร้อย บาท เจ็ดสิบ ปีถึง เจ็ดสิบเก้า ปี จะได้รับอยู่ที่ เจ็ดร้อย บาท แปดสิบ ปีถึง แปดสิบเก้า ปี จะได้รับอยู่ที่ แปดร้อย บาท แล้วก็ เก้าสิบ ปีขึ้นไป จะได้รับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทค่ะ ซึ่งการเลื่อนจ่ายเงินในครั้งนี้นะคะ ตรงกับวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ร่วมแสดงความยินดีด้วยค่ะส่วนกลุ่มที่สองก็คือเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะคะ หกร้อย บาทค่ะ ต่อเด็กหนึ่งคน ต่อบุตรหนึ่งคน ของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์โดยกรมกิจการเด็กค่ะ คุณผู้ชมก็จะโอนตรงเข้าบัญชีให้เลยนะคะ ร่วมแสดงความยินดีด้วย และกลุ่มที่สามจะเป็นการจ่ายเงินเบี้ยผู้พิการ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน บาท ตามเกณฑ์อายุนะคะ อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี จะได้รับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป จะได้รับอยู่ที่ แปดร้อย บาท ซึ่งทุกวงเงินที่จะมีการจ่ายนะคะ โอนตรงเข้าบัญชีกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ เลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้นในวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ยินดีด้วยนะคะ และนอกจากนี้ค่ะ อัปเดตตารางการจ่ายเงินค่ะ ครึ่งหลังของเดือนสิงหาคมนะคะ ใครบ้างได้รับสิทธิ์อย่างไร รับวงเงินอะไรบ้างในวันที่ สิบห้า สิงหาคม ก็จะเป็นการจ่ายเงินค่าป่วยการของพี่น้องประชาชน ในกลุ่มอสมและอสสทั่วประเทศในการปฏิบัติหน้าที่ที่มีการส่งรายงานสมาร์ทอสมของเดือนกรกฎาคมนะคะ จะจ่ายเงินในวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะและวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะเป็นในส่วนของเงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการ สองร้อย บาท โอนตรงเข้าบัญชีให้นะคะ สำหรับพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้ รวมจ่ายสำหรับการจ่ายเงินเบี้ยผู้พิการ แล้วก็เงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการนะคะ ก็จะได้รับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนั่นเองค่ะ โอนตรงเข้าบัญชีกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ และก็เลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้นในเดือนสิงหาคมนะคะ สำหรับคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านที่รอการรับเงินสงเคราะห์บุตรจากทางสำนักงานประกันสังคม หนึ่งพัน บาทต่อคนต่อเดือน สูงสุดคราวละไม่เกิน สาม คนค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณสมบัติของผู้ที่ได้รับสิทธิ์ก็คือต้องเป็นผู้ประกันตนมาตรา สาม สิบสาม หรือว่ามาตรา สามสิบเก้า จ่ายเงินสมทบครบ สิบสอง เดือน ภายในระยะเวลา สามสิบหก เดือน แล้วก็ต้องเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมาย บุตรอายุไม่เกิน หก ปีบริบูรณ์นั่นเองค่ะ ก็จะได้รับสิทธิในการช่วยเหลือนะคะ หนึ่งพัน บาทโอนตรงเข้าบัญชีค่ะ นี่แหละค่ะคือตารางที่นำมาฝากสำหรับการอัปเดตการจ่ายเงินของเดือนสิงหาคม ที่จะจ่ายเงินให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกกลุ่มเลยนะคะ ใครอยู่ในกลุ่มไหนร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้ คลิปนี้นาลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ